ครับผมสวัสดีครับวันนี้วันศุกร์ที่ 17 กันยายน พุทธศักราช 2564 นะครับนำโดย ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 ตำบลบางรูปนะครับ ผู้ใหญ่วิลาวันยกย่องนะครับพร้อมด้วย อาสาสมัครสาธารณสุขนะครับพร้อมด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบางรูป นะครับแล้วก็นำคณะจิตอาสา นะฮะ
ถึงข้อ
ลงพื้นที่ครับ เพื่อตรวจเยี่ยมนะครับ
ก็เรียกว่าข้อ เกี่ยวกับการปฏิบัติ
สร้างความเข้าใจแนะนำ
ร้านค้ารู้แล้วใช่ไหม
นะครับในมาตรการ
ได้ชี้แจงแล้วใช่ไหม
นะฮะ
ครับ
ในเรื่องของ การป้องกัน นะครับแล้วก็แนะนำสำหรับร้านค้าหรือชุมชนที่มีผู้คนเข้าออกอยู่ตลอดเวลา นะครับในเรื่องของมาตรการ การควบคุมโรคนะครับ ทำอย่างไงให้ปลอดภัยทำอย่างไงให้เราสามารถที่จะ
แบบฟอร์มไม้ไว้แล้วใช่ไหม
เรียนรู้แล้วก็ตระหนัก นะครับ
ไม้กับร้านค้าไม้
วันนี้นะครับ
อ๋อ
ผู้นำชุมชนนะครับก็ลงพื้นที่ ก็เป็นพื้นที่
เสร็จแล้ว
จุดแรกนะครับก็เป็น บริษัททุ่งใหญ่การยางนะครับต่อจากนั้นก็เป็นร้านค้าแล้วก็
ปิดปิดปิด
ร้านตัดผม
บ้านลวงดอนนั้นปิด2-3
ร้านเสริมสวยต่างๆนะครับผม
วันตั้งแต่วันเกิดเหตุนู้นเลย
ลงไป พร้อมๆกันนะครับในการเสริมสร้างนะครับ ในเรื่องของสร้างความเข้าใจครับ
น้องป้า ตั้งเจียวแกหน้าร้าน ได้ยินไหม ตั้งเจียวหน้าร้าน ซึ่งกับหน้ากาก แล้วก็ เรื่องวัดอุณหภูมิ แล้วก็ให้ช่วยนะน้องป้า
ครับ
กันเชือกกันนิดหน้าบ้านอย่าให้ปล่อยเข้า ในร้านนะไม่ก็เกิดมาโน้น้องป่ายิบไม่เลยก็ ในช่วงนี้บ้านเราไม่เราอยู่แล้วนะ
ป้องกันเชื้อเนาะเข้าหน่อย
ต้องป้องกันเหมือนในร้าน
ครับ
เพื่อโรคไปมาเจอพ่อมัน
คือมาอรมผู้ใหญ่หัวหน้าชุมชนมาเยี่ยมร้านก็เพื่อแนะนำเพื่อวางมาตรการ ให้กับชุมชนร้านค้าในพื้นที่
นะครับแล้วก็ วันที่ 18 กันยายนนะครับพุทธศักราช 2564 นะครับ ตั้งแต่ 6 นาฬิกา ของวันที่ 18 นะครับผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูง นะครับ ก็อย่าลืมครับมีเจ้าหน้าที่นะครับจากสาธารณสุข อำเภอทุ่งใหญ่นะครับ
ยื่นไหนก็ได้
แล้วก็ โรงพยาบาลทุ่งใหญ่นะครับ แล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลบางรูปนะครับ เจ้าหน้าที่ นะฮะก็มาตรวจเชิงรุก นะครับ ลงพื้นที่ตรวจเชิงรุกนะครับ โดยที่เรานัด หมายกันที่ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลบางรูปครับ อย่าลืมนะครับ